เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยขนจมูกเขาออกมาลาดตระเวนอีกแล้ว
อ๋อ
หายใจแรงเกิน
เออมันหลุดออกมาเนี่ย
เฮ้ยโหลพี่แจ็คเหรอ
มาเยอะแล้วนะ
หมดลงได้เลยนะ
เฮ้ยโหลไอ้อย่าอย่าหันหน้าอย่าหันอย่าหันหน้าอย่าหันหลังนะระวังโดนงูนะหันข้างนะหันข้างนะ อะไรยืนนะหันข้างนะ
จมูกเขาออกมาลาดตระเวน
อ่ะอีมูข้างอัดนี้
แบบนี้ต้องดูถ้าโดนถ้าโดนข้างอะ emotional
อีโมจิ
เฮ้ยกูขอร้องไอ้นั่นอ่ะเอ้ยไอ้หน้ากากมึงอย่ามึนได้ปะพี่ขอละ
อ๋อโดนทาคีเฉยโดนทาคีเฉย
ไม่กินข้าว ไม่กินข้าวต้องกินข้าวแล้วนะต้องกินข้าวแล้วนะ
กินข้าวก่อนเปล่ากินข้าวก่อนเปล่า
เอาลงเปิดกระเป๋าหยิบข้าวได้นะครับ
กินข้าวได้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 กินเลยกินเลย
น่าจะเลือดออกลดลงเรื่อยๆเรื่อย
ไม่ไม่เขาน่าจะแค่ค่าสมองน้อยไปเมื่อกี้
เออเขาล้มด้วยนะ
ใช่เพราะมันล้มอย่างเดียวไง
เปิดกระเป๋าแล้วกินข้าวกินอะไรก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีใครแทงหรอก ไม่ไม่จริงจริงจริงอันนี้สาระปล่อยปล่อยเขากินเลยปล่อยเขากิน
ไอ้หมอมาแล้วหมอ
ไม่แต่แต่กูโดนนะแต่กูโดนพี่ดาแฟดเลยนะวันนั้นอ่ะไม่ให้กูกินข้าวเลยนะพี่ดาอ่ะ
ๆสามนะสาม
มสามแล้วมสาม
ยังไม่เปิดทำการเลยนะเนี่ย
เดิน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  พระเอกพระเอกพระเอกเอาพระเอกเอาพระเอกดิเอาพระเอกดิ
ชูเพื่อนเอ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 เขาส่งเพื่อนไปชูเพื่อนเอชูเพื่อนเอแล้วส่งเพื่อนมาแล้วส่งเพื่อนมาตาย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 
ตีกันหมอครับวัยรุ่นตีกันหมอวัยรุ่น
ไม่เยอะจังวะมึงเยอะจังวะ
วัยรุ่นตีกัน
แต่ก็โดนเยอะอยู่นะเนี่ย ผมโดนเยอะจังอ่ะ อุ้ย โดนลื้อหมดเลยอุ้ย โอ้โหหมดนะ เฮ้ยอ้าวบางจัดเลยอ้าวเฮ้ยน้องน้องพี่อยู่นี่น้องอ้าว
เฮ้ยข้างหลังกลับมาก่อนสองคน
สวยซ้ำงานตึงสูง ไปเอา
อุ้ยกูคุยกับไก่ทบตีได้เว้ย
ก็มา
เว้ย
ยังไม่มาล่ะ
ผมเก็บแล้วผมเก็บแล้ว
ต่อมาต่อมา เพื่อนหาเพื่อนต่อมาแล้วครับเพื่อน
อ่านี่โดนนะนี่โดนนะไม่เก็บนี่โดนนะนี่โดนนะไม่เก็บนี่โดนนะนี่โดนนะไม่เก็บนี่โดนนะ อันนี้โดนนะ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 
เฮ้ยตำรวจเขาต่อยผมครับตำรวจเขาต่อยผมครับผมเจ็บ เขาต่อยผมครับ
ตำรวจครับเมื่อกี้เขา
โดนไล่ต่อยครับเมื่อกี้โดนไล่ต่อยครับ
เขาเชิงมวยครับ เขาเชิงมวยใส่พี่
ผมเจ็บครับผมเจ็บผมโดนต่อยครับ
เขาได้ มวยเชิงมวยใส่พี่ ใช่ครับผมเห็นครับผมเห็นครับพี่ผมเห็นครับการครับ
อังอังอีเกมันนะสกีครับเมื่อกี้
ไอพี่ซาพี่ซาเปิดของกันพี่
พี่ถาม
ยืนฝั่งนู้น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 
สนุกครับ
ฮัลโหล พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเบิร์ด
เฮ้ยรถมันจี๊ดจังวะเอาผ่านแล้ว Come on man come on man come on man come on man
รบกวนออกจากพื้นที่โรงพยาบาล
โอ้โหใจเย็นครับยังไม่ขึ้นรถเลยโอ้โหรีบไล่เกินเฮีย โอ้โหห่วงเหลือเกินโรงพยาบาลเนี่ยลงงบก็งบรัฐโอ้ยภาษีก็ภาษีรู้เว้ย แม่งแดกภาษีกูมานั่งไล่กูอีกเดี๋ยวกูซัดแม่งเลยว่ะ
หลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
พี่กัดรับนะพี่กัดรับท่านมหานะ
กันรับกันรับท่านมหาพี่ด่วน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 ตายสอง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  ใจเย็นนะใจเย็น รัวเลยแทงรัวเลยเดี๋ยวตีฮะ
สวย
สามได้สาม
สวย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 
กระจอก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 ไอ้พวกกระจอก ไม่มีพื้นที่นะไม่มีพื้นที่นะสำหรับสำหรับคนช้านะไม่มีพื้นที่สำหรับคนช้านะ ไม่มีพื้นที่สำหรับคนช้านะ ไม่มันมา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  มาเดี๋ยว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  อ้ำ
ขาดหมอหนึ่ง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 
หนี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 มันหนีมันหนีไอ้มันวิ่งไงวิ่งไงนักสู้เว้ย
มันลงนะมันลงนะมันลงนะ
ชุบทีมเลยชุบชุบ
ไปได้ไปก่อน
ชุบ ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนฟังกูชุบก่อน ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ไอ้ดอนฟังกูเสียงกู
หมดแล้ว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 
เพื่อนไอ้ดอนชุบเพื่อน
ตบได้
กูยังไม่ตายกูตายกูยังไม่ตายกูตายกูยังไม่ตาย ชุบเพื่อนไอ้ดอนชุบเพื่อนไอ้ดอนชุบเพื่อน
ตายเยอะก็ตายเยอะกูตีตายเยอะมาก ตายทีก็กูตีแบบอย่างบ้า
ชุบเพื่อนทำศพทำศพโจโทษเล่นเลยโจเพเพเพ
ตาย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 
มอนอยู่ไหนมอน ไหนอะ อะไรนะพี่เกิดปะ
ที่เขาทันมาแล้วดิ
วิ่งออกมาหลังโรงพยาบาลปะใช่วิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่
สองพี่น้องไร้สัตว์สองพี่น้องไร้สัตว์
ปั๊มอะ
เวิร์กไหม
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยววิ่งรอไป
ตรงนี้เอ็มนายดิเอ็มนายดิเอ็มนายดิอย่าจูจ้าจูจ้าจ้าจูจ้าจูจ้าจ้าจ้าจูจ้าจ้าอย่าดิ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 อยู่เพื่อนไปไปอย่าดิเออสวย
อะไรน้อง
มึงลุมแบบ แบบเยอะเกินอ่ะ